หยุดดูเดี๋ยวนี้ คลองแห่งชีวิตกำลังจะตาย นี่คือภาพวินาทีที่สายน้ำถูกกักขังโดยปีศาจสีเขียวใต้สะพาน คุณเห็นไหม มวลผักกระเฉดมหาศาลได้รวมตัวกันกลายเป็นเขื่อนธรรมชาติสุดอันตรายทำให้กระแสน้ำในลำคลองตันสนิท และน้ำไม่สามารถไหลผ่านได้ นี่คือสถานการณ์ฉุกเฉินที่เราต้องพึ่งพา ความร่วมมือรวมใจของทีมงานคนในหมู่บ้าน พวกเขาไม่รอช้า อาวุธสำคัญคือไม้ตะขออันแกร่งกล้า ที่จะใช้เป็นกุญแจไขปมวิกฤตนี้ ทีมงานใช้แสงไฟพลังสูงส่องลงไปเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างชาญฉลาด และปฏิบัติการกู้คลองก็เริ่มต้นขึ้น นี่ไม่ใช่แค่การดึงวัชพืชธรรมดา แต่มันคือการต่อสู้กับมวลชีวภาพที่แข็งแกร่งราวกับรากฐานคอนกรีต สังเกตการทำงานของฮีโร่เสื้อชมพู ทุกจังหวะของการใช้ไม้เกี่ยวคือ การประยุกต์ใช้หลักการแรงและคานงัด เพื่อฉีกม่านผักกระเฉดออกจากกัน พวกเขาต้องอาศัยความแม่นยำและความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ ในการลากกอผักกระเฉดที่เต็มไปด้วยโคลนหนักอึ้งออกมาทีละก้อน การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น ทุกๆ กิโลกรัมของผักกระเฉดที่ถูกดึงออกไป คือการคืนอิสรภาพให้กับมวลน้ำที่รอคอย เรากำลังเป็นพยานในการแสดงให้เห็นถึง พลังอันล้ำค่าของการทำงานเป็นทีม พวกเขาไม่ใช่แค่นำผักกระเฉดออก แต่กำลังปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางน้ำที่ถูกทำลายให้กลับคืนสู่สภาพเดิม ในที่สุดเมื่อผักกระเฉดจำนวนมากถูกกำจัดออกไป แสงสว่างก็ได้เผยให้เห็นช่องทางที่น้ำจะสามารถไหลผ่านได้อีกครั้ง นี่คือนวัตกรรมทางสังคมที่ใช้เพียงแรงกายและเครื่องมือเรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าเครื่องจักรราคาแพง ปฏิบัติการนี้สอนให้เรารู้ว่า แม้แต่ผักบุ้งผักกระเฉดที่เราเคยกิน ก็สามารถรวมตัวกันสร้างปัญหาใหญ่ระดับน้ำท่วมได้ และจำไว้การจัดการสิ่งกีดขวางทางน้ำนั้นง่ายกว่าการจัดการหนี้บัตรเครดิต แค่ต้องร่วมมือรวมใจ และมีไม้ตะขอที่ยาวพอ กดติดตามเพื่อดูภารกิจกู้โลก กู้คลอง และกู้ชีวิตครั้งต่อไป